นี่หลบหลบ หลบ จะลองกินลูกสุกดูนะครับผม อุ่มมดเยอะมากทุกคน นี่ ให้ดูรีเมตา ดูพลังนะ นี่เนาะเราก็จะลองชิมดูนะทุกคน4 เม็ดนะครับผมเนี่ย หวานจริงมันจะแบบว่าหวานๆนะทุกคนเนี่ย ลองชิมดูอันนี้กินได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผกา Free day นะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้ร่วมเดินทาง ก็ได้มากันก็3คนนะครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้แนะนำก่อนเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ
สวัสดีครับชื่อสุชัยครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อตีจากช่องตีพาหลอนนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ใช่ครับพี่ๆครับก็ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับผมสำหรับ ระหว่างเราได้เดินทางมานะครับผมก็ไกลมากๆนะครับผมเป็นป่าที่นี่นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับพี่วินเพื่อนระหว่างได้เดินทางมาเราก็ได้เดินพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อๆไปนะครับผมก็ผมได้เข้ามาในป่าที่นี่นะครับผมจะพาพี่วินเพื่อนๆเข้าป่าสถานที่ที่นี่ก็ เป็นป่าที่อยู่ติดกับหน้าผานะครับผมก็ผมไม่ได้ไปนานนะครับผมจะไปดูเสือสมิงนะครับผมเสือสมิงตัวใหญ่มากทุกคนไม่รู้ว่าพวกผม3คนเนี่ยเดินไปแล้วจะเจอหรือเปล่านะถ้าเจอก็ดีเหมือนกันนะครับผมจะได้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ ร้อนมากก็ พร้อมไปยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันดีกว่านะครับพี่ๆครับ
พอครับ
อากาศร้อนมากเลยเพื่อน
นี่เลยนะครับผมพี่ๆเพื่อน เราก็ได้เข้ามาในป่าแล้วนะผม ก็ได้เดินมาเนี่ยก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะพี่ๆเพื่อนๆนะ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงนกร้องดังมากทุกคน โอ้ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อนนะนี่น้ำก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ
หรือเปล่า
เยอะแยะเลยนะครับดู
โอ้นี่ พูดลูกปลาเต็มเลยด้วยตี
ใช่ครับ
นี่
ที่นี่ก็ธรรมชาติสมบูรณ์นะครับพี่ๆเพื่อนๆ
โอ้แบบว่าลมมาเนี่ยพัดมาเย็นมากนะ
ใช่ครับ เย็นมากเลยที่นี่โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผม สนุกมากเลยครับ สนุกไหมชายสนุกครับสนุกนะ
<laughs> สุดครับ
สนุกครับแต่ว่าสนุก
ไม่พาแฟนมาเที่ยวด้วยเหรอ
โอ้โหไม่มีไฟครับ
โอ้ไม่มีแฟนโอ้จบเลยทีนี้เหมือนแบบเราทุกคนนะทุกคน
ใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแชร์เยอะๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนรายการนะครับ เพราะผมก็เพิ่งหัดทำนะครับ
โอ้ดูดิ น้ำ ใกล้จะแห้งแล้วนะ
ใช่ครับที่นี่อาจ
อีกไม่นาน
ที่นี่คือ มันถึงหน้าแล้งแล้วไงเพื่อน
ใช่
น้ำมันก็เลยแห้งแบบนี้นะครับ
ร่องรอยมีคนมาตัดไม้ก็มีนะ
นี่ครับ เขาเอาไปซ่อมบ้านนะบ้านไม้นะครับ มัน แบบไม้พวกนี้เขาก็เอาไปซ่อมบ้านไม้นะครับบ้านไม้ของคนกะเหรี่ยงนะครับผม
เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนิดหนึ่งนะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็น
ก็ใกล้ถึง
ดอกหรือเม็ดของไม้ไผ่นะ
ใช่ครับกระรอกชอบกินนะครับไอ้
ที่ ใช่ก็ลอกชอบกินนะทุกคนนะ
ดอกพวกนี้นะครับกระรอกชอบกินนะครับ
หนูก็ชอบ
เนี่ยตรงนี้เพียบเลยเนี่ย พี่เจอไหม
หนูก็ชอบกินนะครับหนูกินอร่อยมากมันเป็น
ใช่ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนิดหนึ่งนะพี่ๆนะตอนสมัยใหม่นะผมโดยที่ไม่มีข้าวสารนะทุกคนแต่ว่าคนสมัยโบราณใช้กันเมื่อก่อนนะครับจะใช้แทนข้าวก็แบบนี้นะนี่ทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาเอาจากข้างในเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นอาหารได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่เทคนิคเนี่ย
มันก็รสชาติ
เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นยาคาเริ่มบริษัทโอ้มันเนี่ยเป็นยาปากแกมีหรือเปล่าไป
มันก็รสชาติคล้ายๆหน่อไม้เลยนะครับ
อันนี้ผมไม่เคยทานนะผมเนี่ย
ใช่
ก็เห็น ปู่และตายายเล่าเรื่องกันนะครับผม โอเคเราไปต่ออีกดีกว่า
เหนียว
<coughs> อูตี
ครับ
นี่เหมือนร่องรอยสัตว์ป่าลงมาเนี่ย
ใช้ร่องรอยหนูเลยนะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้ร่องรอยไก่ป่าชัดเจนเลยนะครับพี่ๆเนี่ย
นะครับ
โหมีร่องรอยไก่ป่าด้วยนะพี่ๆนะเนี่ย โอ้ เนี่ย ร่องรอยไก่ป่าเยอะมากนะ
ใช่ครับนี่ พี่ก็ นี่กัน
ไปตีคอยไปนะตรงนี้
ครับผม
เจอเสือสมิงอ่ะตรงนี้แหละ โคตรน่ากลัวเลย ไม่รู้ว่าเราจะไปสำรวจข้างในกันนะทุกๆคน
แค่เพื่อนผมพูดก็ขนผมลุกแล้วนะพี่ๆเพื่อน
ผมรู้สึก วันนี้นะผม เสือสมิงน่าจะไม่ออกมานะพี่ๆนะ ดูนะครับแล้วรอบบริเวณนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผม นี่
ที่นี่ก็ ที่พักเพื่อนผกาผมมาแคมป์ตรงนี้ครับ ที่เขาบอกว่าเขาพบเห็นเสือสมิงนะครับผมพี่
ตรงนี้เนี่ยหลบฝนพอดีเลยนะ
นี่นะครับร่มครับร่มพอดีครับดูนะ
อุ้ยเพื่อน นี่ นี่ร่องรอยอะไรอ่ะเนี่ย
เหมือนขาอะไรสักอย่างเลยนะเพื่อน
สักอย่างนะทุกคน
เนี่ยเหมือนรอยขาอะไรสักอย่างเลยครับ ว่า
อู้เพียบเลยเนี่ยเจอไหม เหมือนร่องรอยคนป่านะพี่ๆนะ นี่เห็นไหมทุกคน
ผมว่าเขาจะ อาศัยอยู่ที่นี่เลยนะ
ใช่
ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะผมว่าที่ของเขาก็คือที่นี่นะพอตรงนี้มันหลบภัยอันตรายได้นะฝนตกฟ้าผ่าแบบนี้นะครับ
โอ้ดูน้ำดิครับทุกคน ดูน้ำเลยครับผม โอ้ใบมุงใบไม้
น้ำก็
ร่วงลงมาเยอะนะ
เยอะมากๆนะพี่ โอ้ยนะ
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ ตามที่ทีละที่ทีละที่นะทุกคน นี่ ตรงนี้เลยนะครับผม ไม้ไผ่เยอะมากทุกคน ตรงนี้เนี่ย
เป็นไงบ้าง
มาตีเดี๋ยวพาไปสำรวจอีกทีหนึ่ง
สบายดีไม่ใช่สนุกครับสบายดี
อ๋อนี่ปวกนี่น่าจะมีเจ้าของนะทุกคนเนี่ย
เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้วไม่ไปไหน
ปวกใหญ่มากทุกคน
พอ ผมว่าเหนื่อยไม่ได้ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างหน้านู่นนะ
แบบนี้
นู่นนั่นนะ ที่เรามาแคมป์มาเคยนอนที่พักเก่าไง
อ๋อ
ก็ผมไม่ได้มาสำรวจที่พักเก่าผมก็นานมากแล้วนะทุกคน นี่ ตรงนี้นะครับผมก็พังไปแล้วนะทุกคน
ที่พักเพื่อนผกานะครับตรงนี้เขาเคยมาแคมป์นะ
ใช่พังไปแล้ว
ดูนะ พังไปแล้วนะพังไปหมดเลยนะ
โอ้นี่เลย ร่องรอยไก่ป่ายังใหม่ๆเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เจอกับเสือสมิงนะทุกคน ถ้าเราไม่เจอเราก็จะกลับนะตีนะ
ใช่ครับ
อันนี้ผลไม้ป่าแล้วนะ อ๋อตีเนี่ยผลไม้ป่าเนี่ยเหมือนกับกินได้เลยเนี่ย ในตีเคยกินไหม
อะไรครับ
เนี่ยผลไม้ป่าเนี่ย
ไม่เคยกินรับมันคือผลไม้อะไรล่ะเพื่อน
ลูกสุกแล้ว
กินได้ด้วยล่ะ
กินได้ก็อร่อยอร่อยมาก
นั่นนะเดี๋ยวจะลอง
รสชาติมันเป็นยังไงครับเพื่อน
เนี่ยดูมั้งเนี่ยดูตีบบแล้วนะเทเรากล้อง นี่นะครับผมเดี๋ยวจะลองกินลูกสุกดูนะครับผม อุ่มมดเยอะมากทุกคน เนี่ย ให้ดูรีเมตา ดูพลาดใช่ไหม นี่นะครับเราก็จะลองชิมดูนะครับทุกคน4 เม็ดนะครับผมเนี่ย หวานจริงมันจะแบบว่าหวานๆนะทุกคนเนี่ย เนี่ยลองชิมดูอันนี้กินได้ ลองชิมดู
นี่นะครับ หวานครับ
หวานนะ
นี่ครับ
หวานครับ
หวาน
ว่าครับ
ไปกันต่อดีกว่านะ เราก็ได้ชิมผลไม้ป่านะผมมันจะออกแบบว่า หวานๆนะหวานไหมที
หวานครับ
อยู่รู้สึกแปลกๆนะน้ำขุ่นน่าจะมีคนมาเล่นน้ำนะ
ใช่ ใช่ครับโอ้โห
ดูดิ
นี่ก็
พี่ น้ำขุ่นมากทุกคนเนี่ย น่าจะมีอะไรต่างๆนะ
เป็นไงบ้างครับ
นี่เหมือนรอย
มันมี
อะไรกัน
รอยอะไรขึ้นมาเลยครับดูครับ
ดู แมงมุมตัวนี้สบายมากทุกคนเนี่ย โอ้ มันลอย บนน้ำได้นะ โอ้ย โอ้ร่องรอยเท้าเนี่ยนานมากแล้วนะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ายังไงนะ
ไม่รู้ครับ ตอนเด็กผมชอบเล่นนะผมชอบเล่นรูมันนะเป่ากันนะเป่าแล้วก็มันจะ
ใช่ เนี่ยดูเนี่ยมา แต่ผมจะลองเป่าดูนะมันจะมีตัวนะทุกคน นี่ตัวมันออกมานะนี่มันอยู่ติดในรูมันนะ
มันคล้ายๆเห็บหมาเลย
จะนะเป่าแล้วมันจะออกมาตัวอย่างนี้นะมัน
ตัวใหญ่มาก
ใช่ตัวใหญ่มาก นี่พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม ตัวกระตี้เดียวเดี๋ยวผมจะปล่อยที่เดิมนะให้มันหาขูดอะไรต่างๆนะ
ไปเราเดินกันต่อครับ ไอ้นี้พี่ๆนี่ก็คือต้นหวายครับ มันยอดมันกินได้ครับ มันยังโตไม่สุด
เฮ้ยตี นู่น เรียกคนป่านู่น
คนป่าครับ
คนป่า คนนู่นทุกคนเห็นไหม นี่หลบ เอาเลยไหมเอาเลยไหม3 2เอาเลยไหมตี เอาเลยไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับแต่ตอนนี้ มันอยู่กันสองคนนะครับพี่
มาดีนะครับมาดีนะครับ
ผมมาดีนะครับผมมาดีนะครับ
ตี เหี้ยเฮ้ยรีบเร็วไอ้เหี้ยต้องรีบ โดนคนป่าไล่ตามนะทุกคน
โดนคนป่าไล่จับแล้ว ไม่รู้ว่าจะจับไปทำอะไรครับ
หลบนี่ตรงไหนดีวะ เขาก็ได้ไปกันแล้วครับ ไปหาที่แอบดีวะ
ป่าเขาก็ได้ไปแล้วเขา เหนื่อยมากเลยครับ
พักก่อนพักก่อนไม่ว่า
เหนื่อยมากเลยนะ
ฮะ
ไม่รู้ว่ามันจะจับพวกผมไปทำอะไรนะครับ
โอ้ย มองต้องนานนะทุกคนผมคิดว่าตัวอะไรคนป่านะทุกคนไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะผม
ใช่ครับ
น่าจะมองพวกผมนานแล้วนะ
ใช่เขาน่าจะจ้องมองนานแล้วนะ พวกผมลงมาปุ๊บเขาโดดต้นไม้ลงมาเลยนะพี่ๆ
ใช่
ผมไม่รู้เขาจะเอาพวกผมไปทำอะไรนะเขาไล่จนมาถึงตรงนี้นะครับ พวกผมก็เลยแอบตรงโขดหินนู้นนะครับโขดหินตรงนู้นนะครับ นู้นครับเขาก็เลยเดินไปนู่นเลยนะ
ใช่
โห อันตรายมากเลยนะผมมาเนี่ย ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้นะ ระวังนะมันอาจจะอยู่แถวๆนี้นะ
กลับมานี่ดิเพื่อนรอยอะไร
กลับมานี่
เดี๋ยวคนป่าก็ไล่จับหรอก ไอ้เหี้ยมันได้ยินเสียง
ผมก็ได้ไล่จับเพื่อนผมนะเพื่อนผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะเขาไปทำอะไรกับ นี่ผมวิ่งขึ้นมาบนยอดสูงนะที่จะหนีไม่ได้
นั่นนะแกน่าจะกลับไปแล้วนะเมื่อกี้ ไล่ตามเพื่อนผมไกลมากทุกคน ก็ผมก็แอบตรงนี้นะ ก็ ตอนนี้หูผมก็ร้อนมากทุกคน
ว่าผม ยอดหินเลย
ไอ้คนป่านี้ที่มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่เป็นฝูงไหมมันอยู่แค่สองคนเองใช่ไหม
ผมเจอกันสองคนนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาเราไปทำอะไรนะ
อ๋อ
โอ้โห เหนื่อยไหม โหคนละตัวเลยครับ
คิดว่าเราไปปั๊บแล้วมันจะเชื่องกับเรามันไม่เชื่องนะ
ใช่เหมือนมีคนมาทำให้มันอะไรอ่ะเหมือนมีคนทำให้มันกลัวหรือ
ฮะ
ทำให้มันโมโหแบบนี้เลย
ไปเพื่อนเราเดินลงไปนะเราเดินกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ นะ
ครับผม
ถ้ามีตังค์เดี๋ยวเมื่อไรเดี๋ยวซื้อให้ของมันกินนะ
ตอนนี้ ใช่เพราะตอนนี้อันตราย เออ
ค่อยๆลงมา
เดี๋ยวได้ไหมพี่
ลงมาได้ไหม
ครับ
เมื่อกี้โดนคนป่าไล่จับทันไหม
ครับ
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันครับ
อ๋อ โอ้โหเพื่อน เมื่ออันนี้ร่องรอยอะไรวะ
ไม่รู้นะเห
นี่
มือนอะไรมาขูดก็ไม่รู้นะ
เหมือนสัตว์ใหญ่เลยนะ
ใช่เหมือนพวก สัตว์ใหญ่นะสัตว์ใหญ่กับ โห
นี่ตัวนี้แห้งเลยโดนแดดน่ะ แห้งกิ๊กเลย
เขาเรียกอะไร จักรจันทร์นะเรียกจักรจันทร์นะดู ผมว่าผมต้องกลับก่อนนะ เพราะมันอันตรายกับเราสามคนนะไม่รู้ว่ามันอาฆาตขนาดนี้นะ
อย่าคิดว่าไม่น่าจะตามมาแล้วแหละ
ใช่มันไม่น่าจะตามมาแล้วนะพี่เพราะผมเห็นขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
เดี๋ยวเรามีของกินเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาฝากนะ
ใช่ครับ โอ้
เฮ้ยร้อนมากทุกคน
เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เพราะเดี๋ยวมันเป็นอันตราย
ใช่
กับตัวของเรานะครับผม
<coughs> ก็ตอนนี้นะพี่ๆนะ
เหงื่อแตกหมดเลยนะผมวิ่ง
ผมก็เพื่อนตีก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะพี่ๆ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบสำหรับ คลิปพวกผมถ้าสองคนก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้พวกผมก็สองคนด้วยนะผมก็ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมแล้วนะผม
ครับ
นี่ชื่อตีนะผม
จากช่องตีพาหลอนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับตีพาหลอนนะครับ ฝากกดติดตามแชร์ให้เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย